สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เรามาทำหัวข้อ Random รักครั้งนี้จะพัฒนาไปเป็นแฟนได้ไหมเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่และเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้ผ่านช่องทางภายใต้คลิปนี้และขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรีสามสิบวันหากเพื่อนๆชอบประทับใจสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ รักครั้งนี้จะพัฒนาไปเป็นแฟนได้ไหมนะคะสำหรับ ธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎนะคะดูลัคนาเป็นหลักดูราศีประกอบนะคะในการดูดวงนะใครไม่รู้ลัคนาตัวเองสามารถหาลัคนาได้นะคะ ในโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตเดี๋ยวกวางจะใส่ลิงก์ไว้ให้ภายใต้คลิปนี้นะมาค่ะเพื่อนๆเรามาเปิดไพ่กันนะ มาดูซิว่ารักครั้งนี้จะพัฒนาไปเป็นแฟนได้ไหม เรามาเปิดความรู้สึกของเขากันก่อนนะคะว่าตอนนี้เขาคนนั้นน่ะรู้สึกยังไงกับเราเป็นพิเศษ เขารู้สึกยังไงกับเราเป็นพิเศษ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับเราเป็นพิเศษไหมเด็กไม้เท้า High Priestess เขารู้สึกยังไงกับเราเป็นพิเศษ Wheel of Fortune สี่เหรียญ แล้วก็มีไพ่เจ็ดถ้วย เขารู้สึกยังไงกับเราเป็นพิเศษ เราก็น่าจะพิเศษจริงๆสำหรับเขาอะนะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ไม่มั่นคงนะ ต้องบอกตามตรงนะคะ เขาเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าความรู้สึกแบบนี้มันจะเรียกว่ารักได้ไหมแต่ถ้าเป็นแรงดึงดูดอะน่าจะใช่ เขามีความเสน่หาในตัวคุณมาก แล้วเขาก็อาจกำลังจะพิจารณาอยู่ก็ได้ว่าคุณน่ะเป็นความรักหรือเป็นเพียงแค่ความรู้สึกชั่ววูบชั่วคราวเท่านั้น เพราะว่าเขาเองก็เหมือนกับเคยรู้สึกแบบนี้กับใครต่อใครมาแล้วอะแต่สำหรับคุณน่ะมันอาจจะมี damage อะไรที่หนักที่เขารู้สึกว่ามันมีความจริงจังอยู่ในนั้นด้วย ฉะนั้นน่ะกวางมองว่าอดีตความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ ไม่ว่าจะกี่ story เรื่องราวความรักที่เขาผ่านๆมา เขาไม่ได้มีบริบทของความจริงจังกับใครอะแต่สำหรับคุณน่ะ ความหลงใหลคลั่งไคล้ในความรู้สึกตรงนั้นน่ะมันดันมีความจริงจังเข้ามาด้วยอะมันอาจจะมีความหึงหวงเข้ามาด้วยในแบบที่เขาอะไม่ได้เคยเป็นหนักอะไรขนาดนี้มาก่อนนะคะ โอเค เขาก็อาจจะมองว่าหรือนี่มันจะเป็นแค่ความรู้สึกเจ้าชู้ชั่ววูบของเขาเท่านั้นเหมือนเขาก็รู้ตัวเองดีนะว่าเขาเป็นคนยังไงนะเขาอาจจะแบบไม่ได้จริงจังในเรื่องแบบนี้มานานแล้วนะคะเขาไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรัก แล้วก็ไม่ได้คิด วางแผนไปถึงอนาคตด้วยซ้ำไปนะคะว่าเขาจะต้องโฟกัสที่ใคร หรือเรากับเขาจะต้องเป็นแฟนกันไหม ไม่ว่าใครก็ตาม เขาก็ไม่ได้คิดที่จะจริงจังกับใครขนาดนั้นน่ะ แต่กับคุณน่ะ เขาอาจจะรู้สึกมีความพิเศษบางอย่างบ้างอะ ประมาณมันอาจจะมีคำถามเข้ามาว่า ถ้าเขาได้เป็นแฟนกับคุณจริงๆเนี่ย มันคงจะดีเนาะ หรือว่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขามันจะเป็นยังไง อ่ะ เขาก็อาจจะมีคำถามนี้ แต่กับคนอื่นน่ะ เขาก็ไม่เคยตั้งคำถามแบบนั้นนะ อ่ะ ทีเนี้ยเดี๋ยวเราต้องมาดูอะ สี่เหรียญคืออะไรคะ สี่เหรียญคืออะไร มีไพ่หกเหรียญ แสดงว่าเขามีทางเลือกนะเนี่ย Justice และการตัดสินใจที่เขาจำเป็นจะต้องเลือกอะ เขารู้สึกว่ามันหนักหน่วงมาก มันลำบากใจมาก แต่ว่ามันมีความจำเป็นอะไรบางอย่างที่เขาจะต้องเลือกแล้วหรือเปล่า มีไพ่หกถ้วย อ่ะมาดูซิ แล้วก็มีไพ่ราชาไม้เท้านะคะ อืม คือกวางมองว่าเขาอะเป็นคนที่อยู่ในคอนโซลชีวิตอิสระมาตลอดเนาะ พอบทที่เขารู้สึกว่าเขาต้องเลือกจริงๆอะ เขากลับหนักใจนะ ถึงแม้เขาจะชอบคุณมากก็ตามนะ ธาตุน้ำ ณ เวลาเนี้ย เขาชอบคุณค่ะ แต่คุณน่ะอาจจะมีความเด็ดขาดนะคะ มีความชัดเจนในตัวเองอะ ที่เขาอะจำเป็นจะต้องชัดเจนไปพร้อมๆกับคุณ ถ้าเขาคิดอยากจะมีคุณไว้ในชีวิต คุณก็ต้องการให้เขาตัดตัวเลือกทั้งหมด มีเพียงแค่คุณเท่านั้น แล้วคุณน่ะดันเป็นคนที่เขาชอบมากๆด้วย ที่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเสียคุณไปอะ เขาอยากมีคุณเป็นอดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคตด้วยนะ ณ ตอนเนี้ย แต่ทีเนี้ยถ้าเขาอะจำเป็นจะต้องมีคุณอยู่ในชีวิตอะ มันเท่ากับว่าเขาอะต้องเสียสละความเป็นอิสรภาพของตัวเองเพื่อคุณคนเดียวอะ เออ เพื่อที่จะเอาความรู้สึกทั้งหมดมาไว้ที่คุณอย่างเงี้ย ในขณะที่เขาอะก็เหมือนกับยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นน่ะ แต่ทำไงได้อะ เขาเองก็จะเสียคุณไปไม่ได้ คือต่อให้เขาไม่ได้พร้อมตอนเนี้ย ถ้าเขาจะมีคุณไว้เขาก็จำเป็นต้องพร้อมแล้วอะ อารมณ์ประมาณนี้มากกว่า โอเค ทีนี้เรามาดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณน่ะ ธาตุน้ำคนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ สี่ดาบ เขารู้สึกยังไงกับธาตุน้ำ สี่ดาบ Hermit ห้าเหรียญ เพราะอะไรเขาถึงขาดคุณไม่ได้ แต่ทำไมคนอื่นเขาตัดออกจากความสัมพันธ์ได้ และเขาไม่เคยไปวนเวียนกับความสัมพันธ์ไหนนะ นอกจากคุณ หรือว่าคุณเป็นความสัมพันธ์เดิมๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ ที่เขาไม่เคยตัดขาดได้เลยจริงๆ ธาตุน้ำ อืม คือเขาดูมีตัวเลือกนะ ดูจากไพ่อะ แต่กวางมองว่าตัวเลือกทุกคนอะ หรือ Love Story ไม่ว่าจะเป็นอดีตกี่อดีตของเขา จะเป็นปัจจุบันของเขา หรือจะเป็นอนาคตของเขา ไม่ว่าจะกี่คนนะ กวางมองว่าเขาไม่เคยย้อนกลับไปอะ เหมือนแต่มีคุณเพียงแค่คนเดียวที่เขา เขาว่าย้อนกลับไปกลับมาอยู่แบบเนี้ย เหมือนคุณเป็นคนเดียวที่เขาตัดไม่เคยขาดจริงๆนะคะ นั่นน่ะสิ Lover คืออะไร แต่เขาก็ไม่แน่ใจไงว่าความรู้สึกเนี้ยมันจะเป็นความรักไหม แต่ก็รู้อย่างเดียวว่าทำไมเขาถึงขาดคุณไม่ได้ สิบไม้เท้า เขาไม่มีใครก็ได้ แต่เขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีธาตุน้ำ อืม แต่เขาจะหยุดเจ้าชู้กี่โมง <chuckles> นี่คือประเด็น เขาจะเป็นคนเจ้าชู้คนหนึ่งนะ หรือเป็นคนที่มีความสัมพันธ์แบบ เอฟ ดับเบิลยู บี อย่างงี้เปล่า ความสัมพันธ์แบบไม่ได้ผูกมัดอะไรอย่างเงี้ย รวมถึงคุณด้วย แต่ทำไมความรู้สึกของเขาอะถึงรู้สึกผูกมัดกับคุณ แต่จริงๆแล้วอะเหมือนเขาก็อยากใช้ชีวิตอิสระไปด้วย เออ อยากจะต่อๆคนอื่นได้ด้วยในขณะที่มีคุณอยู่ในชีวิต คุณกับเขาน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้แบบตกลงปลงใจว่าจะเป็นอะไรกัน หรืออีกนัยหนึ่งคือคุณกับเขาเคยมีเรื่องราวความสัมพันธ์มาก่อนหน้านั้น เป็นความสัมพันธ์ในอดีต เคยเป็นแฟนเก่า เคยเป็นแฟนกัน แต่เขาก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณ ราวกับว่าเหมือนเราต่างคนต่างใช้ชีวิต เข้าใจเปล่า เออ เราต่างคนต่าง ต่างใช้ชีวิตโดยที่เราไม่ต้องแบบมีเงื่อนไขอะไรต่อกัน อย่างเงี้ย แต่เขาก็ยังอยู่ในชีวิตคุณวนๆเวียนๆ แต่มันอาจจะมีวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าไม่ได้แล้วอะ คุณจะต้องแบบทำทุกอย่างให้มันชัดเจนอะ เพราะคุณก็ไม่ได้อยากอนุญาตให้เขาเข้าๆออกๆจากชีวิตเราแบบเนี้ยไปเรื่อยๆอะค่ะ อืม ทีเนี้ยเราต้องมาดู เขามีใจให้เราจริงๆไหมอะ แบบมีใจที่จะคบกับเราแบบจริงจังไหม แบบโฟกัสที่เราคนเดียวแบบไม่ต้องไปท่องยุทธภพแล้วอะ มาดูซิ เขามีใจที่จะเปิดใจให้เราจริงๆหรือเปล่าธาตุน้ำ มีใจที่จะเปิดใจให้เราจริงหรือเปล่า Judgment เนาะ มีไพ่หกดาบ มีไพ่ราชาเหรียญ หนึ่งถ้วย แล้วก็มีไพ่สองดาบ มันเป็นไพ่ความรักนะ มันมีไพ่ของความจริงจังนะ มัน เนี่ย มันเป็นไพ่ของ ของหนึ่งถ้วยอะ มันเป็นไพ่ความรักที่เขาสามารถจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณได้เสมอ ถ้าหากว่ามันไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับเขานะ หรือสำหรับคุณแล้วคุณรู้สึกว่าคุณยังพอให้เวลาหรือให้โอกาสเขาได้เนี่ย เขาสามารถที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณได้อย่างจริงๆจังๆ ไม่รู้นะว่าเงื่อนไขในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงนะ เหมือนเรายังมองเห็นความเคลื่อนไหวของกันและกัน เรายังมีกันและกัน แต่เราก็เหมือนกับไม่ได้ห้ามปรามในเรื่องของความสัมพันธ์ทางเลือกอื่นๆ อย่างเงี้ย ที่ ที่มีเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าคุณน่ะคือคนคนหนึ่งที่เขาอยากจะร่วมอนาคตด้วยนะคะ แต่ทีเนี้ยเขาก็เหมือนกับยังไม่ได้พร้อมอะ ยังไม่ได้พร้อมที่จะรับผิดชอบความรู้สึกคุณ อย่างเงี้ย หรือไม่ได้พร้อมที่จะรับผิดชอบความรู้สึกของคนอื่นด้วย เหมือนเขาว่ามีความจริงจังให้คุณ แต่การตัดสินใจอะ เออ เนี่ย ด้วยไพ่สองดาบเนี่ย แต่ด้วยการตัดสินใจของเขาที่เขาจะมาโฟกัสที่คุณคนเดียว เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มีความแน่ใจในตัวเองอะ เหมือนเขากลัวผิดคำสัญญากับคุณ เขาก็เลยเหมือนกับไม่ได้อยากรับปากคุณว่าเขาจะสามารถทำได้ไหม แต่ไพ่ความรักขึ้น แปลกเนาะ หรือมันเป็นความรู้สึกรักที่แบบเขาไม่ได้รู้ตัวว่ารักคุณจริงๆ คือคนเรามันมีด้วยเหรอ รักแบบไม่รู้ตัว อืม คือเขาก็ต้องรู้ตัวรู้ใจตัวเองสิว่าเขาต้องการอะไร แต่ถ้าเป็นไพ่เทือกๆเนี้ย กวางจะมองอีกนัยหนึ่งนะ ว่าเขามีคุณเอาไว้เป็นทางเลือก ที่เขารู้สึกว่าดีที่สุดในตอนนี้ เข้าใจไหม และทีนี้เขาก็ยังพยายามที่จะมีทางเลือกอื่นๆ หรือพยายามจะหา อื่นๆ คนอื่นๆที่มาเปรียบเทียบคุณว่าจะมีใครดีกว่าไหม <laughs> มันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์แบบจับปลาสองมือไหมล่ะ หรือจับปลาหลายๆมือก็ได้ ถ้าเขามีพันมือเขาคงจับพันมืออะ อ่ะพูดง่ายๆเลย นะ เขาก็คงจะจับเอาไว้หลายมือ แล้วเขาพยายามที่จะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง แต่คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาตอนนี้ไง เขาถึงไม่กล้าปล่อยคุณไป อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าจะให้กวางพูดตรงๆ ความรักแบบนี้เป็นความรักที่เห็นแก่ตัวนะ เออ เอาจริงๆ เขาอะ เขาอะ เหมือนกักเราไว้นะคะ เพราะเขายังหาใครที่ดีกว่าเราไม่ได้อย่างเงี้ย อืม เนี่ย เหมือนคุณอะ คือ คือคนที่เขาแบบว่าใช่ที่สุดแล้ว เหมือนถ้าเขาเสียคุณไปเนี่ย เขาจะต้องรู้สึกเสียดายมากๆ อะไรทำนองเนี้ย เรามาดูซิหนึ่งถ้วยใบเนี้ยของเขาคืออะไร โห มีไพ่สิบดาบ คือคนที่เสียเวลาคือตัวธาตุน้ำหรือเปล่า ธาตุน้ำเสียเวลารอคอยเขาหรือเปล่า ถ้าคุณอยู่ในโหมดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ นั่นแปลว่าตัวคุณอะเป็นฝ่ายเสียเวลารอคอย เหมือนรอให้เขาอะไปทดสอบความสัมพันธ์อื่นๆก่อน ถ้าเจอคนที่ใช่คุณจะปล่อยเขาไป กวางมองว่ามันไม่แฟร์สำหรับคุณนะ ธาตุน้ำ คือถ้าเขาไปป้ายหน้าแล้วเขารู้สึกไม่ใช่ เขาก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาหาเราแบบนี้ทุกเมื่อเหรอ แบบนี้ได้จริงๆเหรอ อ่ะมาดูซิสิบดาบ เนี่ย สี่ไม้เท้า พร้อมเมื่อไหร่เขาจะกลับมาหยุดที่ มา มาหยุดอยู่กับคุณเองอะ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่เขาจะกลับมาหยุดอยู่ที่ธาตุน้ำเอง อืม แต่ตอนนี้เขายังไม่หยุด แต่ถ้าวันหนึ่งเขารู้สึกว่าคำว่าดีกว่าของเขามันไม่มีจริงอะ มันมีเพียงแค่คุณที่ดีที่สุดแล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะกลับมาหยุดอยู่ที่ธาตุน้ำค่ะ คือความรักอะมันจะต้องชัดเจนตั้งแต่แรกไหม ความรู้สึกไม่ใช่ทดลองไปทั่ว แล้วพอไม่เจอใครที่ดีที่สุดก็กลับมาหยุดที่เราแบบนี้ มันก็ไม่ได้นะ ธาตุน้ำมันก็ไม่ได้นะ เอาจริง ถ้าคุณมีความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆอะ ใครที่กำลังเจอความสัมพันธ์แบบเนี้ย เป็นประมาณเนี้ยอยู่อะ เออ คิดใหม่พิจารณาใหม่อีกทีนึงนะธาตุน้ำ เอามาดูซิว่าเขาคิดที่จะจริงจัง หรืออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราจริงๆบ้างไหม เขาเคยคิดที่จะแบบจริงจังแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กับเราจริงๆบ้างไหมธาตุน้ำ เคยไหม มีไพ่เดทเข้ามาเนาะ เคยไหมที่คิดจะจริงจังเนี่ย เดทเก้าดาบ เขากลัวแต่จะเสียธาตุน้ำไปเนี่ย ดูสิ ราชินีเหรียญ คุณน่ะเป็นคนที่มีความพร้อมทุกอย่างเลยนะตอนเนี้ย คุณเป็นคนที่ perfect ในสายตาของเขามากๆอะ และเขาต้องการความ perfect ที่ยิ่งกว่าแบบไหนอีก คือป้ายหน้าของเขามันอาจจะเป็นหินเป็นกรวดก็ได้เนี่ย แต่คุณน่ะเป็นเพชรที่เห็นเห็นอยู่แล้วอะ แต่ทำไมเขาถึงแบบไม่คว้าไว้ ทำไมเขาถึงไม่หยุดที่คุณตอนนี้ ราชาถ้วย มีไพ่แปดเหรียญ ขออีกใบหนึ่งนะ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณนะ สิบถ้วยอะ เออ แต่เขาไม่ได้พร้อมตอนเนี้ย อะ เป็นแบบนั้นไปอีกอะ แล้วเขาจะพร้อมตอนไหนเนี่ย อืม ทำไมอะ เขาอยู่ในชีวิตคุณตั้งแต่คุณไม่มีอะไรเลยหรือเปล่า ธาตุน้ำ เวลาที่คุณลำบาก หรือเวลาที่คุณมีความรู้สึกทุกข์อะ คุณได้กำลังใจจากเขาบ้างเปล่า ถามจริงๆ หรือเขาจะรอให้คุณมีพร้อมทุกอย่าง แล้วค่อยกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็มีข้ออ้างว่าเขาอยู่ข้างๆคุณมาเสมอ อย่างนี้เหรอ มัน มันได้ด้วยเหรอ อ่ะ บางคนมี มีสถานการณ์แบบนี้นะ คืออยู่ข้างๆเราไม่เคยไปไหนนะ ไม่เคยไปไหน วนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตเรา แต่ก็ไม่เคยให้ความชัดเจนสักที แต่พอวันนึงเราอยู่ในจุดที่พัฒนาตัวเองอะ ไปถึงขั้นสุดอะ กลับมีการเอาข้ออ้างมาพูดว่าเขาอยู่ข้างคุณมาเสมอ เขาเห็นความเคลื่อนไหวของคุณมาเสมอ ไม่ว่าคุณจะทุกข์หรือจะสุขยังไง เขาก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในชีวิตคุณวนอยู่แบบนั้น เขาจะเอาข้ออ้างตรงเนี้ยมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณในวันที่คุณพัฒนาตัวเองได้ดีแล้ว มันก็ไม่ใช่ปะ เออ ฉะนั้นการที่คุณพัฒนาตัวเองขึ้นมา อัพเลเวลตัวเองขึ้นมาเนี่ย มันเป็นที่ตัวคุณที่คุณพัฒนาตัวเองมาทั้งหมด ในขณะที่เขาพยายามตามหาคนที่ดีที่สุด ในขณะที่เราก็พยายามจะรักตัวเองให้ดีที่สุดลงทุนกับตัวเองไปเยอะอะ แล้วเขาจะกลับมาเอาอะไรนะคะ ใน ในการที่คุณเองก็สร้างทุกอย่างมาด้วยเพียงลำพังอะ อืม มันจะเป็นสภาวะแบบนี้ไหม กวางจะมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นความสัมพันธ์แบบมองกันที่ผลประโยชน์หรือเปล่า อ่ะ มันอาจจะเป็นความคิดที่ฉลาด เป็นความคิดที่มีเล่ห์เหลี่ยม โอเคไหม แต่ถ้าเราไม่ได้คิดลึกๆอะ เราอาจจะมองว่าใช่ เขาอยู่ข้างๆเรามาเสมอ อย่างเงี้ย ถ้าสมมติเราหวั่นไหวนะคะ หรือติดในจิตวิทยานั้นอะ แต่ถ้าคุณมองลึกๆอะ คุณจะมองเห็นความจริงเลยว่า คุณพัฒนาตัวเองมาเพียงแค่คุณ คุณเองเท่านั้นอะ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเอง แต่เขาอะจะใช้คำว่าเขาอยู่เวลานานในชีวิตคุณอะ แล้วก็จะกลับมาคบคุณในวันที่คุณมีอะไรขึ้นมาแล้วอย่างนี้หรอ ไม่ได้สิ เขาเคลมไม่ได้สิ <chuckles> เขาจะมาเคลมได้ไง ถ้าหากว่าคุณพัฒนาตัวเองในจุดที่มันสูงขึ้นจริงๆ แล้วคุณมีทางเลือกเมื่อนั้นน่ะ คุณไม่จำเป็นจะต้องโฟกัสที่เขาเลยด้วยซ้ำไปธาตุน้ำ คุณเองก็ต้องทำตัวให้ตัวเองมีทางเลือกด้วยเหมือนกันนะคะ อ่า มาดูต่อ มาดูซิว่ามีอุปสรรคอะไรที่ขวางกันในความสัมพันธ์นี้ไหม อุปสรรคใดคะ ก็คือความเจ้าชู้ของเขานั่นแหละ อ่ะ พูดง่ายๆเลยเนี่ย อัศวินด้วยเนี่ย Magician เนี่ย ความมีเล่ห์มีเหลี่ยมของเขา แค่คนคนหนึ่งอยู่ในชีวิตเรานานน่ะ แต่ไม่ได้ช่วยอะไรเราอะ อ่ะ ธาตุน้ำ แล้วเขาจะมาเคลมทุกอย่าง เพื่อที่จะหยุดที่เราในวันที่เราพร้อมอย่างงี้เหรอ ในวันที่เรามีสมบัติพัสถานอะไรอย่างงี้เหรอ ก็จะเคลมเหรอ คือเอาจริงๆนะ คนที่อยู่มานานก็ไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าเขาอะเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นส่วนหนึ่งทำให้เราเจริญเติบโตนะ บางทีตัวเราสร้างขึ้นมาเองด้วยซ้ำ ธาตุน้ำ แล้วก็มีไพ่เก้าไม้เท้าเข้ามานะคะ อุปสรรคความสัมพันธ์นี้คือตัวเขาค่ะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณเลย คือความลังเลของเขา เนี่ยเหมือนพยายามดูว่าคุณจะสร้างอะไรได้บ้างอะ เหมือนดูว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดที่เขาคิดเอาไว้ไหม เออ เหมือน เหมือนดูความฉลาดของเราอะไรบาบาบา ว่าเราจะสร้างขึ้นมาได้แค่ไหน พอคุณมีฐานะปุ๊บ หรือมีอะไรในชีวิตปุ๊บ เขาจะเข้ามาเคลมทันที อืม นะคะ แต่ถ้าระหว่างเนี้ย ระหว่างที่คุณกำลังพยายามสร้างด้วยตัวเองนะ ธาตุน้ำ กวางมองว่าตัวเขาอะก็จะไปเผชิญโลกอะ ไปท่องยุทธภพอะ อย่างเงี้ย แต่เขาก็ยังไม่ได้เจอใครที่ดีได้เท่ากับคุณเท่านั้น มันจะเป็นสภาวะความเสียดาย หรือสภาวะที่เรียกว่าเห็นกันในเรื่องของผลประโยชน์ แต่มันอาจจะไม่ใช่ความรู้สึกที่เกิดจากความรักจริงๆก็ได้นะ อ่ะ เรามาดูต่อค่ะ เขากำลังเปรียบเทียบเรากับคนอื่นไหม จริงๆไม่น่าถามนะ มันมีอยู่แล้วค่ะ <chuckles> อ่ะ เขากำลังเปรียบเทียบเรากับใครคนอื่นไหม ธาตุน้ำ แฮงแมน เปรียบแน่นอน มีไพ่สองเหรียญเข้ามาด้วย คุณน่ะเป็นตัวหลักในชีวิตเขานะ เออ เป็นพระเอกนางเอกในชีวิตเขาเลยเนี่ย The Sun แล้วเขามองว่าตอนเนี้ย โอเค คะแนนคุณนำโด่งไปเลย คุณดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว แต่ว่าก็จะมีตัวเปรียบเทียบเข้ามาในชีวิตเขาเรื่อยๆอ่ะ คือตัวเปรียบเทียบหน้าใหม่ๆอ่ะ คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขาเรื่อยๆ อย่างเงี้ย เขาก็ยังไม่ได้เจอใครที่ดีที่สุด เห็นปะ สุดท้ายเป็นคุณ Empress แล้วก็มีไพ่อัศวินดาบมีแน่นอน มีแน่นอนที่เขาเอามาเปรียบเทียบอะ ถ้าสมมุติว่าเขารักเราจริงๆอะ เขาต้องไม่พยายามให้เรารู้สึกว่าเราต้องลงไปแข่งขันกับความสัมพันธ์อื่น แต่การเปรียบเทียบอะ มันเหมือนเขาพยายามที่จะเอาเราไปเป็นตัวตัดสินกับความสัมพันธ์อื่นๆ ซึ่งมันไม่ได้ต่างจากการแข่งขันอะไรเลย ในแบบที่คุณก็ไม่ได้อยากแข่งกับใครด้วย ถ้าคุณจะดีคุณดีเพื่อตัวเองไปเลยธาตุน้ำ คุณไม่ต้องดีเพื่อเขา ไม่ต้องดีเพื่อใครทั้งนั้น ทำเพื่อตัวเองอะค่ะ เพราะตอนนี้กวางมองเลยว่าเขากำลังเปรียบเทียบคุณกับอีกคนนึงอยู่ หรืออีกหลายๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเขาด้วยซ้ำไปนะคะ ขอดูอัศวินดาบ มีไพ่สิบเหรียญ เนี่ยเห็นปะ คำว่าดีที่สุด คำว่าดีกว่าของเขา มันไป มันจะไปหยุดอยู่ที่ตรงไหน เนี่ยเหมือนพอเจอคุณที่ดีที่สุด เขาคิดว่ามันคงจะต้องดี มี มีดีกว่านี้ไปอีก เห็นไหม ห้าไม้ ฉะนั้นนะเขาจะไม่หยุดเปรียบเทียบ มันจะไม่มีคำว่าสิ้นสุด หรือเขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้จักคำว่าพอ นะคะ คือโลภอะ ได้เท่านี้จะเอาเท่านั้น <chuckles> อะ อารมณ์ประมาณเนี้ย ได้ ได้เท่านี้แต่จะเอาเท่านั้น เวอร์วังอลังการ แต่เขาอะอาจจะไม่เคยแบบย้อนมองตัวเองด้วยซ้ำไปว่าเขาคู่ควรหรือเปล่า อืม ถ้าเรายังอยู่ต่อไปแบบเนี้ย ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง อะ ถ้าคุณน่ะยังยอมที่จะอยู่ไปแบบเนี้ยเรื่อยๆอะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นยังไงธาตุน้ำ ถ้ายอมอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ เห็นเปล่า เก้าถ้วย เป็นไพ่ของตัวเลือกเลยธาตุน้ำ อย่าให้เขามองว่าเราเป็นตัวเลือกนะ Temperance ความสัมพันธ์มันก็จะอย่างเงี้ย มันก็ มันก็จะไม่มีอะไรเพิ่มเติมพัฒนา มันก็จะซ้ำๆวนๆ เดี๋ยวไปๆกลับๆ เดี๋ยวไปๆกลับๆ จังหวะชีวิตไหนที่เราแฮปปี้มีความสุขเขาก็วนกลับมาอย่างเงี้ย จังหวะไหนที่ อ่า เราอาจจะมีปัญหาในชีวิตหน่อย เขาก็เริ่มที่จะหนีออกไปแล้ว หนึ่งดาบนะคะ สุดท้ายแล้วธาตุน้ำจะเป็นคนที่แบบเผชิญอุปสรรคด้วยตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรในชีวิต เขาไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราเลย เขาก็แค่เป็นบุคคลที่อยู่ในชีวิตคุณนานเท่านั้นเอง อืม แต่อย่าให้เขามาเคลมทุกอย่างในชีวิตของเรานะ อ่ะบอกไว้ก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะ สรุปเลย ว่าเรากับเขาเนี่ยมีโอกาสจะได้เป็นแฟนกันไหม เรากับเขามีโอกาสที่จะได้เป็นแฟนกันไหมธาตุน้ำ The Fool นะคะ มีไพ่ The Fool มา สักวันหนึ่งอาจจะเป็นคุณด้วยซ้ำไปที่เลือกที่จะเดินออกมาเองเนี่ย เนี่ย สักวันหนึ่งคุณคงจะไม่เอาแล้ว ถ้าคุณอยู่ในจุดที่สูงสุด คือในจุดที่คุณพัฒนาตัวเองเต็มสูบอะ คุณจะเริ่มมีปัญญา เริ่มมีสติ เริ่มมีปัญญาที่ไกลออกไปอะ เออ คุณจะไม่ได้มองเพียงแค่นี้ คุณจะไม่ได้มองแค่เราเคยรักเขามากแค่ไหน แต่คุณจะมองทุกอย่างเป็นอนาคตของคุณนะ เนี่ย The World สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วนะคะ คุณกับเขาอาจจะไม่ได้เป็นอะไรกัน The World เด็กถ้วย คือคุณอาจจะคาดหวัง คาดหวังว่าเขาจะเป็นคนที่ใช่ แต่เมื่อคุณเดินหน้าไปตามเวลาไปตามอนาคต คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาอีกเลยก็ได้นะ ธาตุน้ำ อย่าเพิ่งด่วนสรุป เนี่ย คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณไปได้ไกลจากชีวิตเขามากพอ ถ้าคุณพัฒนาไปได้ไกลเหมือนตัวเราอะ มันจะค่อยๆถอยห่างจากชีวิตเขาไปแบบอัตโนมัติอะ เผลอๆมันห่างไกลกันจนกระทั่งมันเป็นไปไม่ได้แล้ว แล้วตอนนี้กวางมองว่าชีวิตของธาตุน้ำอะ คุณกำลังพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะ แล้วมันก็ค่อยๆห่างไปห่างไปเรื่อยๆอะค่ะ จะได้เป็นแฟนกันไหม กวางมองว่ายังไม่มีโอกาส กวางไม่ได้มองเห็นโอกาสในเรื่องของการเป็นแฟนกัน มีแต่คุณจะเดินไปตามเวลาแล้วคุณจะไปไกลจากชีวิตเขามากพอด้วยซ้ำ อืม อ่ะทีเนี้ยเราขอบทสรุปเลยก็แล้วกัน บทสรุปสุดท้ายของความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงในสามเดือนข้างหน้า มาดูในระยะเวลาอันใกล้เนาะว่า สามเดือนข้างหน้านี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงคะธาตุน้ำ มีไพ่สองถ้วยนะ เป็นไพ่ความรักมาเลยนะ สามเดือนนี้นะคะ มีไพ่เจ็ดดาบ สองถ้วยเจ็ดดาบอะ คุณกับเขาน่าจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกันนะ ในสามเดือนนี้อยู่ๆความสัมพันธ์ก็จะกลับมาดี แล้วก็จะมีการหายไปอีก คือคุณกับเขามันวนลูปอยู่แบบนี้มานานแล้วปะ คือบทที่เขาจะกลับมาก็จะดีกับเราอะ แต่เป็นการกลับมาที่เขาอะมีอะไรแอบแฝงที่ไม่บริสุทธิ์ มาขอเงินอย่างนี้หรอ มีเจตนาในเรื่องของการช่วยเหลือ อย่างเงี้ย ให้เราช่วยเหลือ หรือเห็นเราเป็นประโยชน์อะไรบางอย่างที่ ที่เขาหาทางออกในชีวิตไม่ได้ แล้วคุณน่ะเป็นคนแก้ปมให้เขาเสมอหรือเปล่า คือเขาจะกลับมาเฉพาะที่ว่าเขามีเหตุจำเป็นที่ให้คุณช่วยอะไรบางอย่างอะ ราชินีดาบน่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบช่วยเขาได้แทบจะทุกเรื่องเลย ปัญหาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษานะคะ ติวเตอร์ อย่างนี้ก็ได้ ในเรื่องการเรียนการทำงาน ในเรื่องของการเงิน เหมือนคุณเป็นเบื้องหลังที่แข็งแกร่งในชีวิตของเขาอะ เออ คุณเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของเขาด้วยนะ อ่า แต่เขาไม่ใช่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณแน่นอน คุณรู้สึกว่าคุณทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่คุณอะพร้อม support เขา เขาจะกลับมาก็ต่อเมื่อเขาเห็นประโยชน์อะไรบางอย่างในตัวคุณอะธาตุน้ำ ตามไพ่เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่ข้ามไปได้เลยนะเพื่อนๆ อีกสามเดือนก็มาดูกันว่าเขาจะกลับมาไหม ตอนนี้เขาอาจจะหายต่อมไปนะคะ แต่ว่าสามเดือนข้างหน้าจะมีการติดต่อสื่อสารกลับมาแน่นอน อืม และการกลับมาทุกครั้งอ่ะ มันจะต้องเป็นเรื่องให้คุณช่วยอ่ะ <laughs> จะต้องเป็นเรื่องเดือดร้อนของเขา หรือเป็นภาระเป็นปัญหาของเขาอะที่เราจะต้องไปช่วยแก้ปม โอเคค่ะ เรามาดูราศีที่เกี่ยวข้องว่ามีราศีใดได้บ้างเนาะ โอเค ราศีใดได้บ้าง มีชาวธนูนะคะ มีชาวอะไรอีกเอ่ย มีชาวเมษ มีชาวพิจิกนะคะ มีชาวมิถุนนะคะ มีชาวตุลนะคะ มีชาวมีนนะคะ มีชาวกันนะคะ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้า เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดี